Follow Mee และ Railway Angel ใน EP ที่ 80 ครับ เราต่อจาก EP ที่แล้วเลยคราวที่แล้วเรานั่งรถไฟจากฮากาตะเนาะมาที่ Yufuin วันนี้เราก็จะนั่งจาก Yufuin กลับฮากาตะแต่เราจะกลับอีกทางนึงจ้า แน่นอนครับ เที่ยวกลับจะเริ่มต้นจากที่ไหนไม่ได้เลย ต้องกลับมาที่นี่จ้าสถานีรถไฟ Yufuin ผ่านน้องน่ารักไปก่อนนะครับ เดินเข้าในตัวสถานีเลยครับ วันนี้มีของดีให้ชมเป็นไฮไลท์ด้วยนะ ก็คือเจ้านี่จ้าอารูเรชะนะครับ เป็นรถไฟเขาเรียกกันว่า Sweet Train หรือว่ารถไฟที่เสิร์ฟอาหารบนรถด้วยนะครับ ค่าตั๋วก็เท่านี้เลยจ้ะลองดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเขาต้องให้จอง 2 คนนะครับ วันนี้ถ่ายแต่ข้างนอกให้ดูนะครับ
ถ่ายข้างนอกก่อนแล้วกันนะ
ซึ่งเขาบอกว่าข้างนอกแต่งอย่างหรูหราเลย
ทริปนี้มาคนเดียวเลยไม่ได้ขึ้น
คันนี้ก็คือแต่เดิมน้องเป็นคีฮะ 47 นะครับแล้วก็
เพราะถ้าขึ้นกว่าจะโดนด่าได้
มาถึงก็แปลงแล้วก็renumber ใหม่ เพราะว่าคีฮะเป็นรถ ธรรมดานะสำหรับคีฮะ47 นะฮะ ก็เอามาแต่งด้านในใหม่ ดูนะครับว่าข้างนอกเนี่ยหรูหราน่านั่งขนาดไหน เสียอย่างเดียวครับ ทริปนี้ไม่ได้นั่ง ไม่ใช่ค่าตั๋วแพงหรอกครับ ก็ต้องจอง 2 คนนะครับ แล้วก็พอดีพี่หมีมาคนเดียวไง ก็เลยไม่ได้จองขบวนนี้ จริงๆแล้ววันที่จองเนี่ยที่นั่งว่างด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้จองไม่ได้ขึ้นมานั่งอีกขบวนหนึ่งมา เอาไว้รอบหน้ามีคู่ไปเที่ยวนะครับ จะพาขึ้นอารูเรชะนะครับ แล้วก็ถ่ายให้ชมกันว่าด้านในน่ะหรูหราแค่ไหนนะครับผม เห็นไหมครับว่าไอเดียที่ญี่ปุ่นเขาสร้างสรรค์แค่ไหนเอารถไฟธรรมดาเก่าๆนี่แหละครับ เอามารื้อแล้วก็ตกแต่งข้างในใหม่นะครับ เพิ่มมูลค่าให้รถหรูหราเลยทีเดียว รถไฟไทยน่าจะมีแบบนี้สักขบวนนะอ่ะเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง แปะรูปให้ชมแล้วกัน ขอบคุณภาพเว็บไซต์นะครับจาก เจอาร์ Kyushu ด้วย คัน 1 คัน 2 แต่งไม่เหมือนกันนะครับ หรูหราอลังการเลยทีเดียวปะเข้าเรื่องเราดีกว่าครับ วันนี้เราก็มาข้างล่างดูแพลตฟอร์มทรายก่อนนะครับ เขาก็จะมีแปะไว้ให้ดูที่พื้นว่ารถขบวนไหนประตูอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งรถเขาก็จอดตรงเป๊ะเลยนะครับ คนขับที่นี่เก่งมากนะครับ มาแล้วจ้ารถเรากำลังจะเข้ามาแล้วครับ รถด่วนยูฟุ number 93 นะครับ เป็นรถคีฮะ185 มากัน 4 คันไอ้มา 4 คันจ้า ซึ่งรถคันนี้ก็มาจากฮากาตะเองจริงๆเรานั่งสายนี้ย้อนกลับไปฮากาตะก็ได้ แต่ว่าขอไม่นั่งเพราะว่าเราอยากชมวิวให้ครบนะครับสำหรับเส้นทางมาแล้วเราก็เตรียมสัมภาระขึ้นเลย ผู้โดยสารส่วนมากจะลงที่นี่จะออกจากฮากาตะมาเป๊ปปูนี่หายไปครึ่งขบวนเลยนะครับ ไม่ใช่ครึ่งขบวนสิเขาเรียกว่าหายไปเกือบหมดขบวนเลย เพราะว่ากว่าที่เราจะขึ้นรถได้ใช้เวลาพอสมควรอ่ะขึ้นมารถแล้วเนี่ยครับเกือบว่างเลยทีเดียวเกือบจะเป็นรถเปล่าเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นั่งที่ตู้2นะ เรามาฟังเสียงประกาศต้อนรับจากพนักงานกันดีกว่าครับคันนี้ไม่มีระบบกระจายเสียงที่เป็นเทปนะครับ
ご乗車ありがとうございます。
ประกาศสดๆเลย
別府行き特急 U3 号です。これより。
先止まります駅は、湯の平、向の春、大分、終点別。通話の際はデッキにてお願いいたします。JR 九州では警戒警備をまでお知らせください。車内で危険な行為を発見した場合や、急病のお客様がいらっしゃる場合などには、各車両に設置しております非常ボタンを押してお知らせください。乗務員が対応いたします。また列車の進行中、やむを得ず急ブレーキをかけることがありますのでご注意ください。以上、JR 九州からのお願いでした。この列車の車掌は牧野です。終点別府までご案内いたします。
ใครฟังออกแปลให้ด้วยนะแบบยาวๆ แต่ว่าพี่หมีก็แปลสรุปคร่าวๆเขาก็ประกาศว่าขบวนนี้คือรถด่วนยูฟุหมายเลข 93 นะครับ พาเราไปที่ปลายทางคือเบปปุนะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็จอดสถานีอะไรบ้างนะครับ ก็มีโออิตะที่หมีจะลงด้วยนะครับ ออกจากสถานี Yufuin มานะครับ วิวก็เป็นแบบนี้แหละครับ เป็นแม่น้ำสลับหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ท่ามกลางหุบเขานะครับ เดี๋ยวข้ามแม่น้ำ เดี๋ยวผ่านหมู่บ้าน วิวเป็นทุ่งนาแบบนี้สวยๆนะครับ ชมวิวแบบสบายๆกัน วันนี้ขนาดฟ้าครึ้มนะ วิวยังสวยเลย ด้วยความที่เส้นทางสายนี้เป็นทางเดี่ยวนะครับ ก็คือไม่ใช่เป็นทางคู่รถไฟจะต้องรอหลีกกันบ้างนะครับ อย่างที่นี่เนี่ยก็มีขบวนรถธรรมดานะครับ มาจอดรอหลีกเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาถึงเขาก็ออกพอดีเลย เนี่ยฮะกับรถไฟญี่ปุ่นเขาจัดตารางได้แม่นขนาดนี้นะครับ ก็มาหลีกกันเป๊ะๆ เราหยุดแค่แป๊บๆเดียวเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงที่นี่นะครับ ได้เวลาแล้วเราก็เดินทางกันต่อจ้า ใน EP 79 นะครับ เรานั่งตู้ non-reserve นะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสเดินสำรวจรถนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสว่ารถว่างๆนะครับ เดินไปที่ตู้ที่ 1 เลยข้ามไปห้องน้ำเพราะว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยห้องน้ำมีไม่ครบทุกคันนะครับ ก็จะมีเป็นคันเว้นคันอะไรแบบนี้อ่ะเข้ามาชมเลยจ้า ห้องน้ำสะอาดมากๆเลยเป็นระบบชักโครกนะครับ แล้วเป็นระบบปิดแล้ว ถึงรถจะเก่าแล้วนะครับ แต่ห้องน้ำก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับคีฮะ183นะที่มาบ้านเราห้องน้ำก็สวยเลยทีเดียวนะ รถด่วนยูฟุนะครับเป็นดีเซลรางก็จะวิ่งแบบ น้องเหน่งน้องแก่นะครับ ความเร็วประมาณ 70-80 แบบนี้แหละครับ ชมวิวแบบเพลินๆนะครับ ไม่ใช่เป็นรถที่เน้นความเร็ว พอเห็นวิวเมืองแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าเราใกล้ถึงโออิตะแล้วจ้า เราจะเปลี่ยนรถกันที่นี่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วนั้นเป็นความคิดที่ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับคนที่จะเปลี่ยนรถนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงเป็นความคิดที่ไม่ดี ลองดูนะจ๊ะ
ご乗車ありがとうございます。この列車はあと3分ほどで大分駅に到着をいたします。降り口は右側です。6番乗り場に着きます。開くドアと足元にご注意ください。大分から乗り換えのご案内です。日豊本線、佐伯延岡方面、特急日輪11号宮崎空港の発車です。大分を出ますと次は Beppu に停まります。切符や携帯電話、お財布などお忘れ物はなさいませんでしょうか。
ใกล้ถึงแล้วครับ เราเตรียมตัวลงกันดีกว่าครับ ไปที่ประตูรถกันเลยจ้า รถกำลังจะเข้าเทียบชานชาลาสถานีโออิตะแล้วนะครับ ไปยืนรอครับ เขาบอกประกาศชานชาลาไหนนู่นนะครับ รถผมสีฟ้าๆเห็นอยู่ลิบๆมาครับ ส่วนสีเหลืองนี่ก็จะเป็นรถดีเซลรางนะครับ ที่จะวิ่งสวนทิศทางกลับไปยังทิศทางที่เรามานั่นเอง ประตูเปิดแล้วจ้า เรามีเวลาแค่ประมาณ 14 นาทีครับ ค่อยๆไปก็ได้นะครับ เพราะเขาเผื่อเวลาให้เราต่อรถได้ทันอยู่แล้วล่ะจริงๆ รถจอดที่ชานชาลาที่ 6 ครับ เดินไปเกือบท้ายขบวนเพื่อจะหาบันไดเลื่อนนะครับ เพื่อจะไปต่อรถไฟอีกขบวนนึง
2号線下り15時43分発、普通列車鶴崎方面臼杵行きは2番乗り場です。2号線上り15時44分発。
ออกจากรถแล้วนะครับ เราก็เดินไปทางท้ายขบวน แล้วก็ลงบันไดเลื่อนเลยครับ ไปที่รถของเราในอีกขบวนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้จอดรออยู่แล้วในชานชาลาที่ 3 นะครับ สถานีโออิตะค่อนข้างจะสวยและดูทันสมัยเลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นสถานีใหญ่เป็นเมืองหลักของจังหวัดโออิตะนั่นเองครับ ลงมาแล้วเห็นไหมครับ สะอาดสะอ้านน่าเดินเลยทีเดียว ตรงหน้าเรานี่ก็ห้องน้ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้านะจ๊ะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นไซน์บอร์ดที่บอกเลยว่ารถของเราเนี่ยจอดชานชาลาไหนผมฟังมาจากขบวนรถแล้วครับว่ารถของเราเนี่ยอยู่ชานชาลาที่ 3 นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนได้เลย อย่าคิดว่าพี่หมีเก่งภาษาญี่ปุ่นนะครับ ฟังเป็นชื่อขบวนแล้วก็เวลาตัวเลขอะฟังได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเดาได้ว่ารถอยู่ที่ชานชาลาที่ 3 เดินขึ้นมาเลยครับ เห็นแล้วครับ ด้านซ้ายมือสีฟ้าๆนี่แหละ รถด่วนพิเศษโซนิกนะครับ จากโออิตะเข้าไปที่ฮากาตะครับใช้รถ E883 Tilt Train นะครับ ในการทำขบวน ดูนาฬิกาแล้วเวลายังเหลือครับ เราเดินไปถ่ายรูปที่หัวขบวนกันก่อนละกันนะครับ แล้วก็ให้เดินชมด้วย จริงๆพี่หมีนั่งตู้นี้จ้า ตู้ที่ 2 นี่เองนะครับ ส่วนตู้ที่1เนี่ยเป็นตู้กรีนคาร์นะครับ ก็หรือว่าเป็นรถไฟชั้น1ของเขานั่นเองครับ ไม่ได้ซื้อตั๋วชั้น1มาก็นั่งชั้น2ไปจ้านี่แหละครับ น้องโซนิกหน้าตาปราดเปรียวว่องไวเหมือนตัวการ์ตูนแบบนี้เลยครับ คันนี้เป็นรถธรรมดานะครับ วิ่งมาจากฝั่งคุมาโมโตะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจอ่านป้ายไม่ทันรถมาจากไหนนะครับ เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ก็จะมาเทียบชานรถไฟฟ้าไปครับ ได้เวลาแล้ว เราเดินขึ้นรถไฟกันดีกว่าครับ โซนิกพร้อมแล้วที่เดินทางไปฮากาตะ เหลือเวลาประมาณ 2-3 นาที เผื่อเวลาดีๆนะครับ ที่นี่เขาไม่ประกาศนะ ได้เวลาแล้วรถออกเลยนะจ๊ะก็อาจจะมีประกาศอะเนาะ ประกาศเรียกจากพนักงานบนชานชาลานะครับ อ่ะ ถึงแล้วครับ ขึ้นในตู้ของเราเลยนะครับ ประตูออโต้จ้า แวบเปิดเลยครับ ข้างในก็สีสันสวยงามนะครับ ดูหรูหราเลยทีเดียว เบาะนั่งจะกว้างกว่าน้องคีฮะเมื่อสักครู่นะครับ ก็เข้าไปนั่งสบายๆ ไม่ได้อึดอัดเลย ขณะที่รถออกนะครับ ก็มองไปชานชาลาฝั่งตรงข้ามนะครับ เห็นน้องโซนิกอีกขบวนหนึ่งหน้าตาไม่เหมือนกันนะ ขบวนนั้นใช้รถรุ่น E885 ที่ใหม่กว่านะครับ ส่วนผมมาโชคดีได้ E883 นะครับเพราะว่าโซนิกจะเป็น
ご案内いたします。この列車は
รถไฟขบวนเดียวที่ใช้ E883 ทำขบวนนะครับ
特急ソニック42 号中津、行橋、小倉、黒崎、折尾、博多です。グリーン席は1号車の後ろ寄り。指定席は1号車の前寄りと2号車、3号車。自由席は4号車から7号車です。車内は乗降口付近やトイレを含め、すべて禁煙です。次は別府、別府です。
This train is a Sonic Limited Express, bound for Hakata via Kokura. We will be stopping at Beppu, Nakatsu, Yukuhashi, Kokura, Kurosaki, Orio, and Hakata. Cars number 4 through number 7 are for passengers without reservations. Please do not smoke on this train. The next station is Beppu.
วิ่งพ้นตัวเมืองมาสักพักหนึ่งนะครับ รถด่วนโซนิกก็จะวิ่งเลียบทะเลค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวนะครับ เรามาชมวิวกันดีกว่าจ้า ช่วงออกจากโออิตะไปถึงเบปปุนะครับ รถจะวิ่งที่ความเร็วประมาณ 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ารถขบวนนี้เน้นความเร็วแล้วนะครับ ไม่ได้เน้นชมวิวสวยๆแล้วนะครับ เราจับ GPS ให้ดูกันเห็นเลยจากรถวิ่งความเร็วประมาณนี้นะครับ 120 อย่างที่พี่หมีเกริ่นไปนะครับ น้อง E883 นี่เป็น Tilt Train Tilt Train คืออะไรครับ คือรถที่ออกแบบให้เอียงในตอนเข้าโค้งได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้องจะสามารถเข้าโค้งที่ความเร็วค่อนข้างสูงได้ เรียกกันว่าวิ่งอยู่100 120 130เนี่ยแทบไม่ต้องเบาเลยทีเดียวนะครับ เข้าโค้งทั้งความเร็วแบบนั้นเลยนะครับ ตัวรถจะเอียง stable ให้มีความสมดุลเองนะครับ ซึ่งทั้ง E883 และ E885 นะครับ ก็เป็น Tilt Train ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ สามารถทำความเร็วที่100ถึง130 ได้ในโค้งนะครับ
座席の耳ポケットをご利用のお客様は、符の取り忘れにご注意ください。
Thank you for riding with JR Kyushu. We will soon be arriving at Beppu. Please mind the opening door.
จะถึงเป๊ปปุแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าที่นี่แหละคือสถานีที่ดีที่สุดที่จะต่อรถจากน้องยูฟุนะครับ มาเป็นน้องโซนิก เดี๋ยวคอยดูครับว่าทำไมนะ
次の別府から乗り換えのご案内です。普通列車の柳ヶ浦行き16時3分4番乗り場でお待ちください。降り口は右側です。4番乗り場に着きます。開くドアと足元にご注意ください。別府を出ますと次は中津に停まります。停車駅にご注意ください。別府の次は中津に停まります。
เมื่อสักครู่นะครับ พนักงานก็ประกาศให้เราทราบนะครับ ว่ารถจะเข้าชานชาลาที่ 4 แล้วก็รถขบวนไหนจอดชานชาลาไหนนะครับ ก็ประกาศให้รู้เลยนะฮะจะได้เดินไปที่รถได้ เอาละครับ เข้าเทียบชานชาลาสถานีเบปปุแล้วนะครับ เห็นอะไรแดงๆตรงนั้นไหมจำได้ไหมครับ คืออะไรนั่นแหละครับคีฮะ185ยูฟุที่เรานั่งมานั่นเองครับ
すべて禁煙です。
เห็นไหมฮะว่าต่อที่นี่ง่ายมากเลยนะฮะก็แค่ข้ามรางก็ถึงแล้วอ่ะออกเบปปุแล้วครับ
次は中津、中津です。事故防止のため急停車することがありますので、お足元、
รถก็วิ่งความเร็วประมาณ 80-90 ผ่านตัวเมืองไปนะครับ
お手回り品にご注意ください。JR 九州では G7 広島サミット首脳会議に合わせ、テロ行為に対する警戒強化を実施しています。JR 九州では駅及び車内への危険物の持ち込みは禁止されています。不審なものや不審な行為を発見された場合は、速やかに駅係員、乗務員、または巡回の警備員、警察官までお知らせください。また、これに伴い一部の駅で
ออกมาไม่นานนะครับน้องก็ทำความเร็ว
コインロッカーやゴミ箱を封鎖いたします。
top speed ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ
お客様の安全のため、ご理解とご協力をお願いいたします。
ถึงจะเป็นทางตัดเสมอระดับที่วิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นะ ครับน้องก็ผ่านด้วย
This train is
ความเร็วได้นะครับเพราะว่า
a Sonic Limited Express,
คน ญี่ปุ่นนี่มีวินัย
bound for Hakata, via Kokura.
ดีมากนะครับใช้แค่
Cars number 4 through number 7 are for passengers without reservations.
ไม้บางๆเองในการกั้นนะครับ เป็น สัญลักษณ์ว่ารถไฟกำลังจะผ่านนะครับเขาหยุดรอ ได้นะจ๊ะ
Please do not smoke on this train.
รถไฟเขาถี่กว่าบ้านเราเขายัง หยุดรอเลย
The next station is
เรา หยุดรอกันเถอะนะ เวลาเราผ่านข้ามทางตัดรถไฟนะครับ
Nakatsu.
เพื่อความปลอดภัย ระหว่างชมคลิปนะครับ พี่หมีฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง YouTube Follow Mee แล้วก็เพจ Railway Angel ของเราด้วยนะจ๊ะ จะมีคลิปดีๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ จากวิวเมืองนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนวิวเป็นวิวทุ่งนาแล้วจ้ารถก็ตัดเข้าภาคพื้นแผ่นดินนะครับ เพื่อจะมุ่งตรงสู่โคคุระแล้วก็ฮากาตะนั่นเองครับ
福沢諭吉のふるさと、中津。福沢記念館にお越しの方は当駅でお降りください。
Thank you for riding with JR Kyushu. We will soon be arriving at Nakatsu. Please mind the opening door.
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ นี่คือความเร็วที่น้องวิ่งเข้าโค้งนะครับ วิ่งด้วยความเร็วประมาณ 120ถึง130 เลย บางครั้งถ้าโค้งชันมากๆ น้องก็อาจจะเบาเหลือประมาณ 100ถึง110 นะครับ แต่ว่าไม่ได้ช้าลงกับการเดินทางเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถก็จะสังเกตไหมครับ โคลงไปโคลงมานิดหน่อยนั่นแหละครับ คือ Tilt Train ที่ปรับให้รถเอียงไปตามการเข้าโค้งนั่นเองครับ มาดูชัดๆเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับ จับ GPS ให้ดูขณะรถวิ่งเข้าโค้งเลยเนี่ยฮะ 124 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือความเร็วที่รถวิ่งเข้าโค้งนะครับ ซึ่งปกติรถก็จะวิ่งในความเร็วประมาณนี้อยู่แล้วนะ 120-130 ในทางยาวๆนะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ารถวิ่งสวนกันนะกับขบวน 885 นะครับ ก็ทำความเร็วด้วยกันทั้งคู่นะฮะไปเข้าไปชมห้องน้ำกันบ้างดีกว่าครับ นี่คือห้องน้ำของน้องโซนิกนะครับ เอาละครับ ก็สะอาดสะอ้านนะครับ ดูทันสมัยนะครับ กระจกตกแต่งได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ประตูที่นี่นะครับ ไม่ใช่เป็นสไลด์เหมือนคันเมื่อกี้แล้วนะ เป็นประตูแบบดึงเข้าห้องนะครับ ห้องน้ำที่นี่ก็เหมือนกันครับ มีไม่ครบทุกคันนะครับ แล้วก็จะมีแบ่งชายแบ่งหญิงอย่างละฝั่งนะครับ คนญี่ปุ่นเขาไม่ใช้รวมกันนะครับ เขาแยกกันชัดเจนเลยเรามาส่องคันที่ 3 บ้างพี่หมีนั่งตู้ 2 นะครับ เดี๋ยวส่องมาในตู้ 3 บ้าง สังเกตไหมครับว่าด้านในตกแต่งเป็น โทนสีต่างกันนะตู้3หัวเบาะเป็นสีแดงๆใช่ไหมครับตู้นี้หัวเบาะเป็นสีออกเขียวขี้ม้าเนาะ
JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。
ใกล้ถึงสถานีที่เราจะลงนะจ้าคือโคคุระนะครับพี่หมีจะแวะเที่ยวที่อื่นก่อนก็เลยลงที่โคคุระ
小倉、小倉です。
จริงๆแล้วขบวนนี้นะครับก็วิ่งตรงเข้าฮากาตะเลยแต่ว่าเราจะลงที่นี่เพื่อเที่ยวที่อื่นแล้วก็เปลี่ยนเป็นรถอีกชนิดนึง
鹿児島線、京都線はお乗り換えです。新幹線にご乗換えのお客様は階段を上って新幹線乗り換え改札口へお越しください。小倉から列車の進行方向。
右側です。4番乗り場に着きます。開くドアと足元にご注意ください。お降りの際は車内にお忘れ物がないようご支度ください。座席の右ポケットをご利用のお客様、リュックの取り忘れにご注意ください。はい。小倉出ますと、次は黒崎に停まります。まもなく小倉に着きます。降り口は右側です。4番乗り場に着きます。開くドアと足元にご注意ください。
เข้าเทียบชานชาลาสถานีโคคุระแล้วนะครับผู้โดยสารมารอขึ้นรถกันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าเนี่ยนะครับ มันเข้าฮากาตะเหมือนกันแล้วก็ถูกกว่าชินคันเซ็นแต่ว่าให้ความเร็วได้แทบจะไม่ต่างกันเลยทีเดียวครับ
小倉、小倉です。ご乗車ありがとう。
ก็เร็วกว่ารถธรรมดาเนาะบ๊ายบายจ้าโซนี่ขอบคุณที่มาส่งนะครับส่งเสร็จน้องก็ออกเดินทางต่อครับวิ่งกลับไปที่เมืองฮากาตะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าพี่หมีลงที่นี่เพราะว่าจะกลับเข้าฮากาตะด้วยรถไฟด่วนชินคันเซ็นนะครับ ยังไงพี่หมีถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับก็คือเจ้านี่จ้า Rare Item ชินคันเซ็นตามกันดูที่ EP 70 ได้เลยนะครับที่จะนั่ง JR 500 Series ชินคันเซ็นเข้าคลิปสั้นๆเองครับลองตามไปดูกันนะเดี๋ยวพี่หมีแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้เนี่ยนะครับน้องจะเก่าแค่ไหนเนี่ยน้องก็วิ่งไม่ช้านะครับ280เหมือนกันนะครับสำหรับ เจ้าJR 500 Series นะครับของ JR West ซึ่งตอนนี้เป็นโคดามะ Train แล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวตามไปชมกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับพี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่อง Follow Mee แล้วก็เพจ Railway Angel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของชินคันเซ็นอย่าลืมตามไปดูที่ EP 70 นะครับพี่หมีแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วจ้าสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย